Hey, little darling, I'm gonna take you out of the darkness. I wanna walk with you in the light. Hold your head high. Hey, little darling, we better go before it's too late. Sneak out the window and down the fire escape. Hold my hand tight.
สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับเราก็มา จัดแบบ outdoor กันหน่อยนะฮะอันนี้ก็เห็นไหม เดี๋ยวจะพามาดูอะไรที่มันแบบนะ ไม่ใช่ดูประตูนะครับจะบ้าเหรอนะครับเดี๋ยวจะพามาดูอะไรอย่างหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่ามันคืออะไรนะครับ สำหรับที่เห็นนี่นะครับมันก็คือเรียกว่าตัว ประตูรีโมทนะครับซึ่งเท่าที่ท่านดูจากลักษณะของตัวประตูนะจะเห็นว่ามันค่อนข้างยาวมากนะครับประตูยาวมากนี่ก็ประมาณสัก7 เมตรน่าจะได้นะครับ7 เมตรน่าจะได้นะเป็นโครงอลูมิเนียมเป็นโครงสแตนเลสนะครับพิเศษสุดก็คือสำหรับตัวประตูตัวนี้นะครับนี่นะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันทำงานยังไงกัน นะครับ ถ้าเราเปิดมาดูนะครับ จะสังเกตได้ว่า ลักษณะของการทำงานก็จะไม่แตกต่างนะครับคือก็แค่วางรางแหลกนะครับวางรางแหลกให้ตรงกับลูกเฟืองให้ได้นะครับไปตามระยะทางเห็นไหมครับไปตามระยะทางไปเรื่อยจนสุดเลย นะครับจากนั้น นะครับก็แค่ทำการวางตัวประตูยึดกับพื้นนะครับการยกแท่นไม่ยกแท่นเนี่ยก็คือมันอยู่ที่ว่าไอ้ตัวโครงประตูเราสูงแค่ไหนนะครับทีนี้ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันมีความพิเศษก็คือว่า เป็นประตูนะครับเป็นมอเตอร์สำหรับรองรับน้ำหนักประตูถึง800กิโลกรัมนะครับแล้วก็พิเศษสุดมากกว่าตัวระบบทั่วไปก็คือว่าสังเกตได้ว่า ชุดแผงวงจรทุกอย่างเนี่ยนะครับก็ทำหน้าที่ นะครับไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับเห็นไหมการยึดรถยึดตรงยึดฐานแล้วก็จะมีแท่นลอยขึ้นมาให้แบบนี้ให้ นะครับเพลทลอย นะครับการมีเพลทลอยก็จะทำให้รู้สึกว่าการทำงานของมันเนี่ยนะครับ เวลาที่เราวางในเรื่องของตัวสายร้อยสายหรือการยกระดับขึ้นมามันทำให้ มันเหนือน้ำหรืออาจจะเหนือผิวดินการทำความสะอาดก็จะง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ตัวนี้พิเศษสุดคือมันเป็นมอเตอร์ DC นะครับมอเตอร์ DC ก็หมายถึงว่าการรับไฟฟ้าก็จะรับ220โวลต์ปกตินะครับเห็นไหมจะรับ220โวลต์ปกติตรงนี้จากนั้นนะครับมันก็จะมีช่องสำหรับ ต่อสายไฟเสร็จปุ๊บก็ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ขนาด12โวลต์9แอมป์ นะครับ12โวลต์9แอมป์มันจะใช้กรณีที่เราก็จ่ายไฟปกติไหมสายไฟก็จ่ายปกติแต่เมื่อใดก็ตามที่ไฟมันดับเนี่ยมันจะใช้ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้ครับเป็นตัวจ่าย นะครับเป็นตัวจ่ายก็จะจ่ายที่ ระยะใช้งานเมื่อเวลาไฟดับนะครับก็จะได้ปิดเปิดได้ถึงสูงสุดถึง 50 ครั้งเลยนะครับเวลาไฟดับแล้วใช้แบตเตอรี่เป็นตัวจ่ายให้กับวงจรนะจะได้สูงสุดถึง 50 ครั้งเลยนะครับอันนี้ก็คือจะช่วยทำให้หน้างานเราเนี่ยนะครับปลอดภัยยิ่งขึ้นเวลาที่กรณีไฟดับอะไรเงี้ยนะฮะประตูเราก็จะทำงานได้ปกติเลยนะครับถ้าเป็นกรณีของไฟ AC เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ากรณีไฟดับแล้วเนี่ยนะครับประตูก็จะต้องมานั่งเปิดฟรีนะครับเป็นฟรีสไลด์นะครับโดยการอาจจะปลดล็อกกุญแจนะครับซึ่งตัวนี้ก็ มีตัวปลดล็อกกุญแจเหมือนกันนะฮะตรงนี้นะครับเวลาเปิดฟรีสไลด์นะครับกรณีที่แบบว่ามันดับนานมากจนสุดท้ายแล้ว แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับรับไม่ไหวละจ่ายไฟไม่ไหวเราก็ต้องทำการ off ระบบแล้วก็มาเปิดฟรีสไลด์ปกตินะครับพอไฟมาปุ๊บเราก็แค่ ปิดระบบนะครับฟรีสไลด์แล้วก็มาจ่ายไฟให้ปกตินะครับระบบการ recharge ก็จะ recharge ได้แบบ auto นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของตัวระบบของประตูมอเตอร์ที่เป็นไฟ DC นะครับยังไงแล้วถ้าสนใจนะฮะตัวนี้ก็ปัจจุบัน Hiview ก็มีขายแล้วนะครับก็ราคาก็ไม่เท่าไหร่หรอกราคาแตกต่างจากตัวชุดที่เป็นระบบ AC ไม่มากนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ สนใจก็สอบถามจากเซลล์ Hiview ได้เลยนะครับวันนี้นะขอบคุณมากครับผม